สวัสดีครับ ใครที่เล่นคร่อมจังหวะแก้ด้วยวิธีนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ทุกคนโหลดแอป Pro Metronome ขึ้นมานะครับ วันนี้จะมายกตัวอย่างเล่นเพลงสาวเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor และคอร์ด G นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ โหลดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เปิดขึ้นมาก็ให้ตั้งไปที่ tempo ที่ 60 นะครับ ใน 1 ห้องก็จะมี 4 จังหวะนะครับ ตัวอย่างนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ให้ตัวเองเข้าใจก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เสียงติ๊กติ๊กเนี่ยก็คือจะลงคอร์ดนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ เมื่อครบ 1 ห้องแล้วให้เปลี่ยนคอร์ดเป็นห้องที่ 2 นะครับ ตัวอย่างนะครับ one two three four 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ดูทันไหมครับ one two three four ก็เจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เท่าใด คงเป็นสาวแล้ว แบบนี้นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อฝึกได้แล้วนะครับ ก็ให้เพิ่ม tempo ขึ้นไปที่ 70 แบบนี้นะครับ 70 นะครับ เซต 70 เลย แล้วคราวนี้ก็จำ pattern ที่ 2 ได้หรือเปล่าครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง pattern นี้นะครับ ใช้ pattern นี้นะครับในการเล่นเพลงสาวเจียงใหม่นะครับ one two three four ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 แบบนี้นะครับ one two three four ก็เจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เท่าใด ก็คงเป็นสาวแล้ว ก็ขอให้ทุกคนได้ลองใช้เทคนิคนี้ไปลองเล่นแก้ปัญหาคร่อมจังหวะกันนะครับ ขอบคุณมากครับ